นั่งเบิ่งกันเด้อ
โอ้ย นี่นะคะวัดโนนสวรรค์ศิลามพา
ทุกคนมีรถหมดละทุกวันนี้เนาะ
นี่คือองค์ปู่องค์ดำนะ
มาลงทะเบียนรถเด้อมาลงทะเบียนรถ
ปะก็คือ
อ่ารถท่านจะได้ไม่ไปชนใครไม่มีใครมาชนไม่ต้องเสียไม่ต้องซ่อมพาไปเฮงเฮงเฮงอย่างเดียว
ถ่ายรูปแล้วเลยเนาะ นี่ก็คือพญาครุฑนะคะ นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ
นะเชิญเชิญเชิญ
หรือไม่น้อยครับไล่ไล่เปิดไฟได้เลยครับเปิดไฟทิ้งไว้เลย และไล่เปิดไฟข้างในข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้หมดเลยครับเปิดเปิดไฟเลยนะครับทุกที่ทุกทางเปิดหมดเลย
คือพระแม่ธรณี นี่ นี่ก็คือพระอินทร์นะคะ นี่ก็คือยมทูต
ห่วยขาละอย่างเลยเขาเปิดขาละนัก
นี่ก็องค์ปู่องค์ยานะ
นี่มองแม่นี่ไปนะ มันดีคือว่าอะไรสตอน พยานสวยเนาะ
นี่ก็คือพระราหูนะคะ
อุ้ยเขาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดใหม่บ่นี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือพระแม่กวนอิมนะคะ นี่ค่ะ
ไตชื่อไต
นี่คือพระที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่คือพญานาค
นะ นะโม ไต นี่ โอ๊ย
นี่ก็คือพระนะคะ นั่นก็คือพญานาค
วายุเสียไปสายลูกละน้ำหา แม่จ้า เอาโทรศัพท์มาลูกก็จะถ่ายให้
ดารุ่งดารุ่งพ่อพระอินทาร่างพ่อพระอินทาก็มาอยู่มาดูมาแล เอาคาถามาแจกด้วยสุดยอด พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คาถามาแจกทุกคนที่มาก็เดินตามมารับคาถาจากท่านดาวรุ่งร่างพ่อพระอินทาเด้อ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
เอาธรรมดาเลยนี่คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ว่านะโมสามจบ อ่าพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธาจะ
นี่
ยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า
มีแค่นี้นะคะ
ด้วย ยะถาพุทโมนะ
กดไลค์กดติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบาย
นะมาพระพุทธังธรรมังสังฆังขออำนาจบารมีขอพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี